เสียงอะไรมาก
ไลฟ์สดอยู่ สะพานชมกวางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพานชมกวาง บางลึก ชุมพร
สะพานชมเป็ด
นี่ครับ ชมเป็ด บรรยากาศรอบๆนะครับ
สะพานชมกวาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องขึ้นกันอะ พามาดูกวางครับ แสงธรรมชาติดีกว่า ทุกคนสวัสดีครับ พามาดูสะพานชมกวาง นี่ เอา มีเป็ดด้วย ธรรมชาติมาก สวัสดีครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆทุกคน พาเที่ยว พาเที่ยววันนี้ <laughs> ดูสิ มีคนให้อาหารน้องด้วย นี่เขาเลี้ยงแบบเปิดอะครับ มีแบบอยู่ตามธรรมชาติอะเต็มเลยเห็นปะ ที่จังหวัดชุมพรครับ เขาเหมือนเลี้ยงกวางเปิดอะครับ กับธรรมชาติแล้วก็ให้คนเข้ามาได้เนี่ย ก็ข้ามสะพานตรงนู้น เดินมา ปึ๊บปึ๊บ นี่ แต่จริงๆอะ เหมือนจริงๆเขาให้ไปสุดตรงนู้นนะครับ แต่คนเดี๋ยวนี้เขาให้อาหารตรงนี้ กวางก็เลยมาตรงนี้ แล้วเขาก็ปล่อยให้มันอยู่อิสระเลย เนี่ย ตามเนี้ย เป็นพื้นที่กว้างมาก นี่ น่ารักไหมทุกคน เห็นบอกว่าเป็นเหมือนกวางแบบกวางเนื้ออะไรเงี้ยครับ ดูสิ ตัวนี้มองน่ารักนะ <laughs> มีไก่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็ด เป็ดอยู่ฝั่งนู้น ใช่ครับ ใกล้บ้านไม้ทุกคน ใครเคยมาเที่ยวชุมพรไหม สวัสดีครับ คุณปั้นจันทร์ ใครเคยมาเที่ยวชุมพรบ้างทุกคน นี่ดีมาก แต่ว่าเหมือนฟ้ามืดๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ้าปกติแดดดีโอ้สวยกว่านี้ทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้ก็ติดกับโครงการแก้มลิงนะครับผมที่หนองใหญ่ เป็นพื้นที่แถวบ้านเลย ไม่เคยพี่อยู่ชลบุรีค่ะ แต่ไม่เคยไปชลด้วยนะ <chuckles> เหมือนไปแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย อยากไปเที่ยวหลายๆที่นะครับ แต่ช่วงนี้โควิดไปไหนไม่ได้นอกจากใกล้บ้าน อันนี้มาเพราะว่ามันอากาศปลอดโปร่งแล้วก็ยืนห่างกันนะครับ แล้วก็ใส่แมสอะไรอย่างดี เขาก็ให้กล้วยน้องกิน โอเคทุกคนเดี๋ยวไมค์กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันกับนิยายวายนะครับ บ๊ายบาย รักแล้วก็คิดถึงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ลาไปแล้วด้วยวิวนี้ <chuckles> อ่ะน้องกวาง บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ